เดี๋ยววันที่20 19 20แม่ลาสิเริ่มเฮ็ดกับ
เอาให้พี่เร็ว
เอาให้พี่เขาลูก
เอาให้พี่เขา
เอาเร็ว เขินเอาเขิน มันนั่นถ่วงฟังทั้งถุงบอกทั้งไฟอยู่
ฟังเก่า
จะเฝ้าไปเนี่ยล่ะนั่งลงก่อน
ครับ
พ่อบ่อยากให้ภาระมันไปตกอยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งไหมคันเขาได้ตกลงปลงใจว่าสิซอยกันทำงาน มันโมเมนต์มา มัน พ่อบ่อยากได้จำกัดว่าต้องตื่นจากโมงต้องเลิกจากโมงสิแหม คือเขาเห็นหมูเนี่ย เขาไม่เห็นงานเนี่ยเขาไม่เห็นงานเนี่ยเขาก็อยากให้อย่าเอาเปรียบหมูเชื่อว่าทุกคนบ่ต้องการคนเอาเปรียบเจ้าของอยู่แล้วแม่นบ่ฉะนั้นเขาก็ต้องอย่าเอาเปรียบหมูเฮ็ดพยายามที่สิแบบ เจ้าของรับปากกันแล้วนี่รับปากพ่อแล้วว่าสิเฮ็ดนี่
พี่ขวัญ
ที่แรกว่าสิบอกให้ต้อย เอาแค่10 คนนี้บัดนี้ก็เลยมาน้องๆบางคนมาบอกกลับบ้านมาสั่นเอาผมบอกกลับบ้านก็เอิ้นไปเฮ็ดแต่ว่าต้องให้เขาเฮ็ดจบเจือได้บ่แม่นว่า จะน้อยมูมาหลายๆนี่อย่าตื่นคนเด้อ มันมักเป็นเด้ทางเดียอยู่ย่ำจ่องสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าพ่อหมูมีหมูมีพวกมามี ไม่มีไหลมามันเป็นลายตัง จังรู้เจอจังมูเนี่ยเขาเฮ็ดงานดีกับเบิ่งเขาจังไอ้เบียร์ปีบ่เฮ็ดจักปีแล้วไอ้เบียร์ บ่เป็น2-3 ปีแล้ว
ตั้งแต่ หลังไลฟ์สดมาดิเนาะที่เขาไลฟ์สดเบียร์ไปซอยเฮ็ด
คิดได้คิดดียังไงยังอยากเฮ็ด
พูดต่อยบอกให้อยู่
อยู่เฮ็ดซอยกันลูก บัดนี้ที่สำคัญบัดนี้เฮ็ดดีแล้วคันเฮาบ่รักษาความสะอาดมันก็สิคือเก่าเด้ ช่วงนี้คนมันบ่ทันได้หลายยังผู้ต่อยก็บอกน้องมองบริเวณหน้าของน้าทำความสะอาดซอยกันทางฟังของสูตรเฮาพุ่นล่ะ แต่ว่าอันดับแรกมือเขา มาสอบเฮ็ดของเรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าน้องๆหยุดจักมือนึงทำความสะอาดบริเวณบ้านเมื่อเลยกวาดดินทั้งหมดนี่ออกไป ให้เขาเทแล้วกันเป็นปีกายเหลือหลายเสีย
มี2 ปี
ปีหน้าเที่ยงบ่หลาย ปีหน้าเที่ยงบ่หลาย10 19เพลง20เพลงบ่ปล่อย20เพลงมารวมเพลงโชว์เพลงอย่างเพราะว่าพอคิดว่าสิล่ำหาคุณมาล่ำเลย เข้ามาอยู่ส่วนรวมมันเก่าบ่ต้องอยากเป็นส่วนตัวอะไรก็ดอก เดือนครัวเขาก็ได้ออกงานแล้ว จังเห็นตะกี้เฮ็ดห้องโอ้ยแอมให้เราก็เราเต็นมากลางมันก็เลยเป็นแบบเปลืองพื้นที่
ตะกี้
บางคนนี่เงี้ยนเจ้าของกับบ่ปานใดเด้ อันนี้ก็ว่ามันเฮ็ดดีเฮ็ดให้ดีกว่าเฮียนหาละคนอยู่เด้แต่ว่ามาอยู่นำเฮามาอยู่คือจังคือไปเว้าว่าบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาจังซี่ก็มี เอาเฮาก็เฮ็ดวงมา8 ปีเนาะสูได้ปานนี้นี่ถือว่าแบบที่สุดแล้วเด้นี่หม่องอยู่หม่องเซานี่มันก็บ่ได้ขี้ร้ายแม่นมันสิบ่ได้ คือ
มันอยากได้
ระเบียบประถมแต่ว่าก็บ่ได้ขี้ร้ายกว่านั้นเหมือนแหม
มันอยากได้กระทันหันคือเขาว่าก็เป็นไปว่า
เออมันก็ใส่เวลาเนาะพ่อก็หากินหน้าเดียวคือหมู่โตนี่ล่ะ